คลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับวัดเก่าแก่วัดหนึ่งฮะอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักวัดนี้ไปด้วยกัน ไปดูกันเลยครับ วัดนี้นะฮะก็มีชื่อว่าวัดฉื่อฉางนั่นเอง ซึ่งแปลเป็นไทยว่าวัดเมตตากุศลนะฮะ วัดนี้นะฮะก็จะมีองค์เทพลื่อโจ้นะฮะเป็นองค์เทพประธาน งั้นเดี๋ยวเรามากราบนมัสการท่านกันเลยนะครับ เรามาถึงวัดฉื่อฉางแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เอาละฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าวัดฉื่อฉางแล้ว เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลย นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะฮะ ซึ่งในอดีตแล้วเนี่ย ที่นี่ฮะเป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆนะฮะ มีเฉพาะองค์เทพลื่อโจ้เซียนนะซึ่งเป็นหนึ่งใน8เซียน เป็นเทพประธานเท่านั้นนะฮะ ต่อมาก็มีการขยับขยายสร้างขึ้นมา เป็นวัดวัดนี้นะฮะ จุดเริ่มต้นของวัดนี้นะฮะเริ่มต้นจากกลุ่มชาวจีนที่เข้ามาค้าขายในอำเภอเมืองหาดใหญ่ ได้ร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมา ซึ่งทางวัดนะฮะก็ได้เปิดให้กับพวกเราได้เข้ามานมัสการกราบไหว้องค์เทพภายในวัดนี้กันได้เลยนะฮะ โอเค งั้นได้เวลาไปหาของกินกันดีกว่า ในย่านชุมชนย่านนี้นะฮะก็จะมีตลาดตลาดหนึ่งฮะที่มีของกินที่มีความหลากหลายและเป็นดั้งเดิมตำนานมากเลยนะฮะก็คือตลาดโต้รุ่งฉื่อฉาง นี่เราก็ขับรถกันมาในเส้นถนนสุภสารรังสรรค์นะฮะกำลังไปที่ตลาดโต้รุ่งฉื่อฉางนะฮะข้างหน้านี้ เดี๋ยว ดูเหมือนว่าตอนนี้เขากำลังมีการ รื้อ ตลาดนะฮะตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ ไม่อยู่กันนะครับ ตรงนั้นมีพี่เขากำลังทำอะไรกันอยู่เดี๋ยวเรา เข้าไปถามดีกว่าฮะว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่กันในบริเวณพื้นที่ของตลาดโต้รุ่งฉื่อฉางแล้วนะฮะพี่บ่าวนะฮะวันนี้พี่บ่าวก็กำลัง ดูงานนะฮะสวัสดีครับพี่บ่าวนี่ก็จะเป็นช่างที่ดูแลเรื่องการโครงสร้างแล้วก็การเปลี่ยนหลังคาทั้งหมด
ตอนนี้เขาจะมีคนของยังไม่หมดแล้วก็ให้เวลาการขนของแล้วก็รื้อทางนี้ขึ้นไปถึงด้านหน้าอาจจะประมาณสัก100 แผ่นได้ครับแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มอีกทีว่าจะรื้อได้ตอนไหนครับโอเคครับ
ตอนนี้ทางตลาดก็มีแผนที่จะรีโนเวทปรับปรุงพื้นที่นะฮะให้กับพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ ส่วนบริเวณฝั่งทางด้านนี้นะฮะเดี๋ยวตรงนู้นก็จะเป็น คุชิมานะครับสาขาฉื่อฉางก็จะย้ายมาอยู่บริเวณตรงมุมนี้นะฮะ ครับยังไงก็ฝากติดตามคุชิมาเวอร์ชั่นใหม่นะฮะของสาขาฉื่อฉางด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคครับผม ครับผมก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะฮะก็ฝากติดตามตลาดโต้รุ่งฉื่อฉางด้านหลังนะฮะก็จะมีการปรับปรุงรีโนเวทครั้งใหญ่นะฮะ ก็พ่อค้าแม่ค้าก็จะต้องปิดไปก่อนชั่วคราวแต่ก็จะมีบางส่วนนะครับที่ อาจจะมีมาขายของอยู่บริเวณด้านหน้าแต่ตอนนี้เขากำลังมีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเคาน์เตอร์อะไรทั้งหมดอยู่นะฮะ ก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมเบิร์ดคุชิมาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ